ต้มสาคูค่ะ จะเป็นสาคูใบเตยแบบนี้ สาวภูไทจะพาต้มสาคู ต้มสาคูนะคะ ต้มน้ำเดือดๆไปแล้ว สาวภูไทจะตั้งต้ม ประมาณนี้จากครึ่งหนึ่ง อันนี้สาคูใบเตยค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งไม่ต้องต้มเยอะ ต้มเยอะก็กินไม่หมดนี่จ้ะ จะต้มประมาณนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้ ถ้วยแก้วหนึ่งปะ ไปดูกัน สาวภูไทจะต้ม ต้มน้ำเดือดแล้ว แล้วก็เอาสาคูลงไปเลยจ้ะ ถ้าเอาสาคูลงไปแล้วเราต้องคอยพยายามคนนะคะ แบบนี้นะคะ เทสาคูลงไปเลยค่ะ สาคูแป๊บเดียวก็สุกค่ะ ไม่นาน แล้วก็คนค่ะ มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ พอเทสาคูลงไปปุ๊บ เราก็คนเลยค่ะ อย่าปล่อยให้เขาติด ตัวหม้อข้างล่าง เพราะว่าน้ำเขาเดือดๆเนี่ยมันเป็นแป้งไงคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ ค่อยๆคนแบบนี้ค่ะ ไม่ให้เขาติดข้างล่างหม้อ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อเนาะ เราก็ต้องคอยคนจ้ะ สาคูตอนนี้จะจมน้ำนะคะ เพราะเขายังไม่สุก ถ้าเวลาสาคูสุกก็คือจะลอยขึ้นข้างบน ดูง่ายๆจ้ะ เวลาสาคูสุกแป๊บเดียว ต้มถึงสามสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยจ้ะ ตีไปเลย เราก็จะคนแบบนี้นะคะ ต้มสาคู ทุกสาคูจ้ะ ยิ่งใบเตยนะ ใบเตยเขาก็จะเอาสีของใบเตยใส่เข้าไป ให้มันเป็นสีเขียวจ้ะ จะต้มน้ำสา จะต้มสาคูน้ำกะทิจ้า เราจะต้มสาคูก่อน แล้วค่อยเทกะทิลงไป ง่ายๆ อะไรประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำต้มน้ำกะทิ เดี๋ยวต้มสาคูให้สุกก่อนค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าสาคูสุกจะเป็นหน้าตายังไง อันนี้คือหน้าตาของสาคู ใบเตยนั่นเองจ้า ก็จะประมาณนี้ ถุงนี้จะรู้สึกว่าถุงนี้จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย ถุงนี้จะเป็น สาวไทยจะต้มได้สองครั้งจ้า ถุงนี้จะต้มทีทำได้สองครั้งจ้า แป๊บเดียวจ้า ต้มไม่กี่นั่นก็สุกแล้ว นี่คือหน้าตาของสาคูนะคะ นี่นี่ค่ะ มาดูแล้ว ทีเนี้ยมาดู จะคลุนให้ดู นี่คือสาคู สาคูที่ต้มแล้วเขาลอยขึ้นข้างบนแล้วจ้า เขาสุกแล้วจ้าเนี่ย สาวไทยจะคลนให้ดูนิดหน่อย เห็นไหม เขาสุกแล้วจ้าเนี่ย ไม่นานต้มแค่สามสิบนาทีเองจ้าเนี่ย ประมาณนี้เองจ้า สาวไทย สามสิบนาที ก็สุกแล้วนี่จ้า อืม ถ้าสาคูเขาเป็นเหนียวๆอย่างนี้แล้วลอยขึ้นมาแบบนี้ ถือว่าเขาสุกแล้วเราก็จะคลนนิดหน่อยจ้ะ คนนิดหน่อยแต่สาวผู้ไทยจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เพราะสาวผู้ไทยเป็นคนที่ชอบกินสาคู เหมือนทำสมัยแต่ก่อนโบราณอ่ะ เราต้องน้ำล้าง ล้างแป้งที่เหนียวเหนียวออกอ่ะ สาวผู้ไทยไม่ชอบกินที่มันเหนียวเหนียวหนืดๆแบบนี้จ้ะ แต่ถ้าบางคนก็จะกินเหมือนกับเต้าส่วนเนาะ เต้าส่วนก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้อะความหมายของสาวภูไทคือถ้าสาคูไม่ชอบกินแบบนี้แต่บางคนเขาก็กินอยู่นะ แต่แต่ไม่ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันมันเหนียวอะความหมายสาวภูไทมันก็เหมือนเต้าส่วนนะ กินได้จ้ะถ้าไม่อยากล้างแป้งออก ก็ไม่เป็นไรจ้ะทานได้เลย แบบนี้ก็ได้จ้ะ เอาที่สะดวกเนาะเออแบบนี้ก็ได้จ้ะสาคูเสร็จแล้ว อ่ะเอาแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวกินเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้สาวภูไทจะทำแบบไม่ต้องล้างน้ำจะเป็นสาคูแบบคล้ายๆเต้าส่วนจ้ะสุกแล้วเนี่ยเขาสุกแล้วจ้าเราก็จะ พักไว้และเราจะมาต้มน้ำกะทิต่อไปที่จะเอา ราดกับสาคูค่ะทีนี้ขั้นตอนนี้เราจะมาต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่กะทิค่ะ อันนี้จะต้มเป็นน้ำกะทิราดค่ะสาวภูไทจะใส่ ให้หมดเลย นี่จ้ะจะต้มน้ำกะทิ จะใส่กะทิให้หมดเลย โอเค นี่จ้ะ เราจะใส่น้ำกะทิแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะกะทิกับผสมน้ำนิดหน่อย กะทิผสมน้ำนิดหน่อยขั้นตอนนี้สาวภูไทจะใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ไม่เค็มมากจ้ะใส่ลงไปนิดนึง ให้เป็นเค็มปลาแรมปลาแรมก็พอจ้ะ แล้วก็จะต้ม ต้มด้วยไฟ อ่อนๆเพราะเราเป็นกะทิ เราจะต้มให้ ให้กะทิไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแบบนี้จ้ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราต้มอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ สาวภูไทจะใส่น้ำตาล ปึกน้ำตาลโตนดจ้ะลงไปก้อนนี้ก้อนเดียวโอ้แค่นี้ก็หวานแล้วนะจ๊ะเนี่ย สาวภูไทคิดว่าหวานแล้ว ถ้าทำขนมหวานอย่างเงี้ยสาวภูไทจะชอบใส่น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บนั่นเองจ้า จะชอบใส่ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ให้เข้าเดือด เดี๋ยวให้เข้าเดือดแล้วก็น้ำตาลละลายเราก็ยกหม้อแล้วก็ไปทานได้เลยจ้าเดี๋ยวมาดูตอนที่กะทิสุกแล้วนะคะอ่านี่ไงคะน้ำกะทิที่จะเสร็จแล้วจ้า ต้มน้ำกะทิเดือดๆแบบนี้แล้วก็ เอา น้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บลงไปละลาย พอน้ำตาลเขาละลายเดือดแค่ครั้งเดียวเราก็ปิดไฟเลยจ้าแล้วก็จะได้เป็นสีน้ำกะทิออกสีแบบนี้สีน้ำตาลโตนดนั่นเองจ้า หอมๆหวานๆจ้านี่ก็ให้เย็นนิดหน่อยแล้วก็ไปทานได้เลยเสร็จแล้วจ้านะ จ้าอุปกรณ์การที่เราจะกินก็เสร็จแล้วนี่จ้า ที่เครื่องของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อย น้ำกะทิสาคูค่ะนี่นี่คือน้ำกะทิต้มแล้วเรียบร้อยอะไรแล้วเรียบร้อยนี่จ้าสามารถทานกินได้แล้วก็มีแก้ว แก้วอเนกประสงค์ของเราแล้วก็มีน้ำ อันนี้หัวกะทิจ้าสำหรับราด ก่อนที่จะดื่มก่อนที่จะกินไม่ใช่ก่อนที่จะดื่มอันนี้คือสาคูเสร็จเรียบร้อยนี่จ้าเครื่องเคียงสาวภูไทจะมีอ่าอันนี้คือมะพร้าวแห้งจ้ะอันนี้คือ งาคั่วจ้ะสาวภูไทจะขาดไม่ได้ถ้ากินของพวกนี้สาวภูไทต้องมีงาคั่วจ้าอันนี้คือสาคู ของเรามามาดูกันกินยังไงอะไรแบบไหนจะอร่อยขนาดไหน นี่คือสาคู ต้มสาคูน้ำกะทิของสาวภูไทปะ กินกันจะกินกันยังไงสาวภูไทจะใส่แก้วนี้ค่ะแก้วนี้ <laughs> ใส่ได้อเนกประสงค์จ้ะแก้วสารพัดประโยชน์ <laughs> อันนี้คือสาคูค่ะจะยกจะจับไม่ได้ <laughs> เพราะมันยังร้อนอุ่นๆอยู่นี่สาคูต้มไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่อยู่ตรงหน้าอันนี้น้ำกะทิ ต้มแล้วเรียบร้อยใส่น้ำตาลโตนดน้ำตาลปึกอันนี้จะเป็น น้ำมะพร้าว อันนี้น้ำกะทิสดจ้าน้ำกะทิอันนี้เอาไว้โรยหน้าจ้าโอเค อันนี้มะพร้าวคั่ว ไม่เห็นแล้วค่ะมันเป็นสีขาวอันนี้มะพร้าวคั่วค่ะ อันนี้คืองาเราจะกินกับงาแบบนี้นะคะโอเคขั้นตอนแรก จับแก้วแล้ว นี่จ้าอันนี้สาคูวันนี้สาวสาวสาคูวันนี้สาวภูไทจะจะใช้สาคูที่แบบไม่ล้างน้ำค่ะปกติสาวภูไทจะล้างน้ำแต่วันนี้จะไม่ล้างน้ำจะกินเหมือนเต้าส่วน เวลาสาคูต้มออกมาแบบนี้มันจะคล้ายๆกับเต้าส่วนนะคะเพราะมันจะเป็นสาคูเปียกนี่นะมันจะเป็นยืดๆแบบนี้คล้ายๆเต้าส่วนทานได้จ้ะเพราะเขาสุกแล้วแล้วก็เอามาใส่ จังซีโอ้ยังควันอยู่เลย แล้วก็เอามาใส่ตักแบบนี้ อันนี้สาวไทยไม่ได้กินครั้งเดียวหมดนะคะเอาไว้กินได้หลายวัน <laughs> นี่สาวไทยทำให้ดูว่าการต้มสาคูทำยังไง ง่ายๆจ้ะสามสิบนาทีก็ได้กิน นี่คือการต้มสาคู อืมอย่าใส่หลายเถอะ อืมมันจะล้นนี่จ้ะ นี่ควันยังตรวจๆอยู่เลย <laughs> ควันยังนั่นอยู่เลยนี่แบบนี้นะคะ แล้วเอาโซนอยู่ใส่นี่จะเอาซ้อนนี่ก็ได้ นี่คน คนก่อนค่ะเพราะเพราะยังอุ่นๆอยู่เพราะเพิ่งจะเอาลงจากแล้วก็ ตัก กะทิใส่ลงไปแบบนี้นะคะ กะทิใส่ลงไปจังซี หวาน จะไม่หวานเยอะจะหวานนิดนิดหน่อยก็พอจะออกหวานเค็ม สาวไทยจะชอบกินหวานเค็ม นี่จ้ะ สาคู รอนะคะเดี๋ยวกลับเมืองไทยจะทำสู่กิน ลูกๆหลานๆ เดี๋ยวกลับเมืองไทยจะทำสู่กินถ้าใครชอบกินแบบนี้สาวผู้ไทยก็เป็นคนชอบทำกับข้าวนะ <laughs> เป็นคนชอบทำทำเป็นอยู่นะคะ ทำเป็น นิดๆหน่อยๆนี่จ้าแบบนี้ เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ซุ่มเจ้าวะ พออย่างนี้แล้วก็ จะราดด้วย เอาเพียงแล้วก็จะราดด้วยน้ำกะทิ น้ำกะทิสด นี่หัวกะทินั่นเองจ้ะ จะราดหัวกะทิลงไป นี่เอาหัวกะทิลงไป จะได้นัวๆหอมๆนี่จ้ะหัวกะทิลงไป เนี่ย หัวกะทิลงไป ใส่หลายก็หอมหลายใส่หลายก็มันหลายจ้ะหัวกะทิใส่ลงไปจ้ะประมาณนี้เห็นบ่ เวลาเราใส่เงี้ยนี่ เขาจะอยู่คนละคนละ เขาจะอยู่คนละชั้นเห็นไหม สาคูก็จะอยู่ชั้นล่าง <laughs> เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะจะกลายเป็นวุ้นเลยจ้ะ จะกลายเป็นวุ้น สาคูเลยจ้ะเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยจ้ะ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง สาคู <laughs> เย็นๆถ้าใครอยากกินเย็นๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กินได้ทานได้เหมือนกันจ้านี่เขาจะอยู่แบบนี้สวยบ่อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิอันนี้ถ้าเราไม่คนมันก็จะไม่รวมกันนี่จ้าประมาณนี้เห็นบ่จะสาวผู้ไทยจะโรยตืมเข้าไปอีก โรยด้วย มะพร้าวแห้ง โรยอีกกัด โรยอีก งาคั่ว เนี่ยจ้ะ สวยไหม นี่สาวไทยงามบ่ นี่จ้ะ เอาแบบนี้มันบ่จ้ะ อ่ะมาทีนี้ได้จังซี่แล้ว นี่หยับออกไปก่อนนะคะ เอาสาคูหยับออกไป เอากะทิอันนี้ก็หยับออกไปนะคะให้เหลือแต่แก้วนี้กินดูสิ สาวไทยจะพากิน โอ้ย เบิ่งเอาบัดนี้ แก้วนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะเยอะหลาย เยอะมากเวลาเราจะทาน เราคนทุกอย่างรวมกัน ก่อนก็ได้หรือว่า จะทานแบบคนละชั้นคนละตอนก็ได้ นี่จ้ะ ประมาณแบบนี้นะคะ สาวภูไทจะ จะเอาไปแช่ตู้เย็น จะพากินแบบน้ำแข็ง <laughs> จะพากินแบบแบบแบบว่ามี เย็นๆเป็นน้ำแข็งอย่างประมาณนี้นะ <laughs> เป็นสาคูเย็นนะ <laughs> สาคูเป็นวุ้น <laughs> สาวภูไทจะพา เดี๋ยวคนก่อนนะคะ คนทุกอย่างรวมกันนะคะ นี่ คนให้มันเย็นหรือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เพราะมันร้อน <laughs> อืม อยู่ยังร้อนอยู่ โอเค มากินกัน กินก็ต้องป้ายแบบนี้ อืม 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 ไม่หวานมาก หวานหวานไม่หวานมากเลยจ้ะ ชอบชอบแบบนี้แหละ จะมันมันเค็มเค็ม อืม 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 เค็มเค็มมันมันอือหือ อืมอืม จะเป็นคนชอบกินของหวานนะ แต่ แต่ไม่ใช่หวานมากนะแม่ อืม ประมาณนี้พอดี แล้วเวลาเขาเย็นเขายิ่งหวานกว่านี้อีกไหม อืม อือหือ กินหมดแก้วนี้ก็อิ่มไปอีก หลายชั่วโมง อืม อือหือ อืม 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 อร่อย อือหือ อืม แก้วนี้ อร่อย อืม อืม ผมจะทำให้กินนะคะ อืม เมนูของหวานวันนี้ก็ยกโป๊ะแถมก้อยคือเก่าจ้า หวานนิดหน่อย จะออกหวานมันซะส่วนมาก แซ่บ อืม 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 เมนูสาคูน้ำกะทิ สามสิบ นาทีต้มก็ได้กินจ้า เมนูง่ายๆในแบบครัวสาวภูไทสะใภ้สวีเดน ใครๆก็ทำกินได้นะคะ ถ้าใครจะกิน ถ้าใครอยากจะทำกินก็ทำกินได้ หาซื้อง่ายๆ ที่สวีเดนก็ไม่ได้หาซื้อยากจ้ะ สาคูมีหลายอย่าง มีสาคูน้ำ มีสาคูแบบว่าคละคละสีกัน แล้วก็สาคูใบเตย แล้วก็สาคูแบบสีธรรมชาติคือสีขาวไหม มีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สาวภูไทขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณค่ะ คลิปสาวภูไทพาเข้าครัวจ้า เฮดัว รักนะ จุ๊บจุ๊บ